โอ้ยเปียกกูมีเซอร์ไพรส์มึงดูเดี๋ยวมึงรอดูกูมีให้มึงดูมึงยังไม่เจอบิ๊กซีนีมาช่อง7ไงจ๊ะเอ๋ อยู่นี่ไง ปีศาจหันมาจ้องหน้ากูเวลาตอนที่เราเดินหลบปีศาจอะมึงสบตากูเหรอฮะไอ้เหี้ยแจ็คมึงสบตากูใช่ไหม <laughs> ไม่น่าไม่เจอหรอก วิ่งแบบ ผมวิ่งมาไกลแล้ว เห็นปะว่าไม่เห็นผมปะ ว่าไม่เห็นผมปะไอ้เหี้ยเนี่ย
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ว่าไม่เห็นปะ ไอ้เหี้ยที่บังมิดจัดเลยนะ
ความลับอะ
อันนี้กูนั่งแล้วเนี่ยอันนี้กูนั่งแล้ว เนี่ยอันนี้กูนั่งแล้วเนียนจัดเลย บอกเลยว่าเนียนจัดเลย ไม่เห็นร้อยอ่ะกูบอกเลยไม่เห็นร้อยอ่ะ เนี่ยนั่งกันด้วยดูตัวผมด้วย เนี่ยนั่งอยู่ท่าเนี้ย
เฮ้ยกูเจอตัวกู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 ตรงกูข้างหลังโรงพยาบาลเพื่อนหลังโรงพยาบาลกูเจอแจ็คกูเจอแจ็คหลังโรงพยาบาลใต้ตึกใต้ตึกใต้ตึก้
ว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล วกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างใต้ตึกใต้ตึก ข้างหลังโรงพยาบาลโรงพยาบาลในเมืองมาดิมาดิ กูเจอมาดิมาดิมาดิมาไม้เนี่ยมันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งข้ามไปฝั่งหนึ่ง เนี่ยข้างหน้าคนเนี่ยข้างหน้าคนเนี่ยข้างหน้าคนเนี่ย
อุ้ยสัตว์
ข้างหน้าผมเล่นเองนะ มากูเล่นเองพี่กูเล่นเองมา
รอเพื่อนรอเพื่อน
เออเล่นเลยพี่มามั่นใจดิ
เออ
ค่อยค่อยเล่น มีสองคนวะมีสองคนวะมั่นใจมั่นใจ
มึงรอโดดมาเขาขึ้นไปคนนึง
เขาไปได้คนเดียวพอ
โอเค
กูไม่ตายกูไม่ตาย
แจ็คปุ้ย
เอาโอเค
ไอ้เหี้ยแจ็ค
ไอหมาวัดไอแจ็คปุ้ยแจ็คปุ้ยหมาวัดไอแจ็คปุ้ย
ลงเลยมาเล่นมาเล่นมาเล่น มาเล่น
ไอ้เหี้ย
ออกมา
โอ้ยใจเย็น
แจ็คกี้ไอ้เหี้แจ็ค
ออกมา
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
กุ้ย
ให้มาเล่นให้มาเล่นให้มาเล่น
ใจเย็นครับ
หมา
ใจเย็นคุยเลยใจเย็น
โง่เหี้ย
โอเค
คุยเลยใจเย็นคุยเลยเหี้ย
โง่ ควยไร
รอจบแล้ว
ควยไรโง่
คุยอะไรเหี้ยเลย
พี่
ใจเย็นคุยเลยยาอ่อนไหนคุย
กูยังไม่รู้จักมึงเลยไอ้สัตว์มึงมาด่ากูกูจะด่ามึงกลับยังไงล่ะกูจะด่ามึงกลับยังไงวะกูยังไม่รู้จักมึงเลยไอ้เหี้ย
เป็นหมาวัดอย่างงี้ก็วุ่นเลยดิ เป็นหมาวัดอย่างงี้ก็วุ่นเลยดิ
กูจะด่ามึงกลับได้ยังไง
เพื่อนเราโดนอ่ะ
ไม่มีใครมีหอบป่ะมีใครมีหอบ
แล้ว
หยิบปล้นด้วยนะปล้นด้วยพี่ปล้นด้วยนะปล้นด้วย
ไปแล้ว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 
ดักมาเดิมนะดักมาเดิม
No comment ไม่พูดอะไรทั้งนั้นครับกูชิล
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ชิลชิลชิล
เดี๋ยวห่อให้
อยู่กับบัวอยู่กับบัวอยู่กับบัว
เดี๋ยวห่อไปให้
อะไรนะ
ไปห่อ
ไปเจอแลนแดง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 
เอาไปเถอะเอาไม่เอากูเอ๋อเลยไอ้เหี้ยมึงจะไปอุ้มทำเหี้ยอะไรให้เสียเวลา
ก็ได้ง่ายกว่า
อุ้มกูไปเลยเพื่อน
ลุยอยู่ไหนลุยอยู่ไหน
มึงบอกกูรีเมคไปเลยเพื่อน
โอเคโอเค ได้ได้ได้
ห่อรอเลยปะ
รอรอรอหรือมาห่อก็ได้พี่ เดี๋ยวมันจะมา
ห่อรอเลยก็ได้
ได้
ว่าของน่าจะใกล้กันหมดกันแล้ว
เฮ้ยมึงบอกเพื่อนด้วยนะเว้ยถ้าใครรอดแถวโรงพยาบาลมึงอย่าแอบแถวโรงพยาบาลนะมันหาเจอทุกจุดนะแถวโรงพยาบาล
โอ้ยเปียกกูมีเซอร์ไพรส์มึงดูเดี๋ยวมึงรอดูกูมีให้มึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงรอดูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงรอดู
เซอร์ไพรส์เหรอ
เออ มึงยังไม่เจอบิ๊กซีนีมาช่อง7ไงไอ้สัตว์นี่อย่างกับช่อง7หนังอาหลองนี่กูบอกให้
ละครช่อง7
โอ้โหมึงว่าช่อง7โหดแล้วนี่โหดกว่าช่อง7
เธอไม่ต้องการอะไรเธอต้องการแค่ชนะ
แหม ก็
โอ้กูมีช็อตเด็ดให้มึงดูเลยอะแบบจังหนับเลยอะวันเนี้ยจังหนับอะ
แอบนะพี่แอบกันนะมีใครไม่มีที่แอบปะระวัง
มันเจอก็บอกเลยปาริญญาไม่มี
เออปาริญญาไม่มีอะ
ไม่กูมีวิธีนะเว้ยถ้ามันหาไม่เจอมันต้องกดออกเมืองถ้ามึงอยู่ในเมืองมันหาเจอทุกจุด
ขับเยอะระวังนะมัน
นี่ไม่
รู้สึกกิน
อย่างไรปะ
นะ ถ้ามึงไฟกันนะแล้วมึงก็ศพมันไปซ่อนอ่ะมึงจะมีโอกาสได้
งั้นพายกันไปทะเลแถวทะเลนะ
ตอนที่ยังอยู่เขาบอกว่าถ้าพี่ตั้มตายอ่ะรอไฟหลังรีทีเดียวตอนเนี้ยซ่อนแอบอย่างเดียว
รอ
ไม่ต้องแหลมไม่ต้องขับหาไม่ต้องขับอะไรเลยแค่แอบ
ใครอยากทำอะไรมึงก็ไปทำเลยตอนเนี้ย
เออใครจะขี้ใครจะเยี่ยวใครจะนอนมึงจะเหี้ยอะไรมึงทำเลยสัตว์
มันอยู่แค่นี้เอาให้สกอร์แค่นี้พอ
แล้วหลังเรียกูขออย่ามาเหม่อแค่นั้นเองเล่นให้เต็มที่
โอเคพี่เกตเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำนึงนะ
ถ้าอยู่ในเมืองมึงซิ่งออกมาเลย
ใครแพ้ใครปะเนี่ยโหล
พอเอ้ย
ไอ้มึงดีๆนะตอนนี้คือสกอร์เราตามเขาอยู่แต่ไม่ต้องกลัวหรอกเราหลังรี
ชิวชิวไอ้เหี้ยเพื่อนติดคิวเล่นชิวเลยไงพวกมันอ่ะใช่ปะล่ะ
เลยเพื่อน
วันนี้แม่กูเล่นชิวกันใหญ่วันนี้นะกูลั่นได้ด้วยแม่กูไปเล่นบิงโกแล้วด้วย
เอางี้สี่หลังเอางี้หลัง4 ทุ่มหลัง4 ทุ่มแจ็คอยู่ถึงกี่โมง
อยู่ได้ช่วย
โอเคต้องอย่างนั้น
แต่วันนี้น่าจะวันปิดสกอร์แล้วพี่ว่า
เออปิดเลยเดี๋ยวปิดเลยเดี๋ยวปิดเลยเมื่อวานมันอุ้มเราได้เกือบทั้งแก๊งมันยังไม่เอ๋อเลย
เฮ้ยอันนี้คือชนะตอนไม่ครบตลอดเลย
เมื่อวานไฟเราแพ้มันแต่ว่าสกอร์เรานำมันนะเว้ย
วาย
ตอนนี้สกอร์มันนำเท่าไหร่
3 3 4สกอร์ป่ะ
3 2 3 4
เหี้ยวันแรกนำเรา13สกอร์ไม่เห็นเป็นเหี้ยเลย
16วันแรก16วันแรก16
โอเคว่าอยู่ใกล้ดาวไปเราอ่ะเดี๋ยวเราสองคนอ่ะเราหนีแล้วโอเคว่าเราไปคนละทางนะโอเคว่า
ใครว่างอยู่ใกล้นะ
โอเคว่า เวลามาแล้วก็ไปคนละทาง
ไปนั่งคนเดียวอ่ะไปรับใช่ปะ
เป็นพวกอาความ
เดี๋ยวพี่ไปรับให้ก็ได้
เนี่ยเรายืนอยู่บนสะพานอ่ะเรายืนอยู่บนสะพาน
ไปรับไม่ละแต่ผมเบาเลยนะ
แล้วโดดอ่ะแม่งมาแล้วกูโดดอ่ะ
ไม่ต้องพูดก็ได้ว่ากี่นาทีออก
โอ้มันเอางี้มันคงไม่มีใครมาแบบ
เดี๋ยวเราเอารถแอบเราไปเอ้ยไม่เดี๋ยวมึงไม่ต้องไปใช้รถมึงต้องใช้รถไม่ได้
เอาข้าวติดตัวไปด้วยนะพี่มีข้าวป่ะผมในรถน่าจะมี
ได้นี่
คนแบบไม่ stream ไปแล้วอะ
ผมจะบอกให้นะมันคงไม่มีใครมาขับหาตรงนี้หรอกถ้ามันหาเจอ
ไปนอนได้ปะ
คุณถ้ามึงเห็นช็อตกูที่โรงพยาบาลนะอย่างเหี้ยกูบอกให้เหี้ยจัดเลย
เอ็งไปเรเบลก่อนไปตีบัตร
ใช่ครับพี่
โอ้โห แบบ เดี๋ยวมึงก็เห็นเดี๋ยวมึงก็เห็นเดี๋ยวมึงคืนเดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปมึงก็เห็น เดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดู ไอสัตว์
แบบว่ามาแบบจ้าเอ๋เลยป่ะพี่
โอ้โห ตอนแรกก็ไม่จ้าหรอกแต่ว่าแบบ มันเหมือนอดใจไม่ไหวอ่ะเหมือนคนอดใจไม่ไหวอ่ะก็จ้าเอ๋ดีกว่าเว้ยมันคนมันอดใจไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
พี่บินเลยพี่
สัตว์
เราโดนห่อจากคุกเนี่ยพี่เราไม่ได้ใส่ปลดชุดคุกเราจะ warp กลับที่เดิมป่ะพี่
ไม่ถ้ามันไม่ติดคุกตีเรามันไม่ warp นี่ โอเคนี่มันอุ้มเราไม่ได้เลยใช่ป่ะถ้างั้นอะเดินอยู่น้ำอะ
ใช่พี่ใช่
โอเคสวยไปหนึ่ง กูไม่หนึ่งแล้วกูไปละ
จริงเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกูเปิดให้ดูแต่กูขอย้อนดูแบบกูคาใจแบบไม่ได้คาใจนะ เดี๋ยวเปิดให้เหี้ยไอ้นั่นดูไอ้เพื่อนในแก๊งเราแป๊บนึงเดี๋ยวมึงดูอ่ะมึงดู
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ว่าไม่เห็นปะ ไปแล้วหนึ่งนะวนไปแล้วหนึ่งรอบนะ ไอ้ที่บังมิดจัดเลยนะ มันเห็นจริงเหรอวะ ถามจริงนะเว้ยมันเห็นจริงเหรอวะ เห็นจริงปะวะ เดี๋ยวกูนั่งแล้วเนียนจัดเลย มันเห็นกูจริงๆเหรอวะ มันเห็นจริงๆใช่ปะ มันเห็นจริงๆใช่ปะ เหมือนแบบพวกปีศาจอะเนี่ยดูดิปีศาจหันหน้ามาแล้วมาแบบจ้องตากูอะตอนกูแอบอะจ๊ะเอ๋ อยู่นี่ไง เนี่ย ปีศาจหันมาจ้องหน้ากูเวลาตอนที่เราเดินหลบปีศาจอะ คุณเคยดูหนังใช่ปะมันจะมีซีนหนึ่งอะที่มันแบบปีศาจเดินผ่านไปรอบหนึ่งปุ๊บ แต่เราก็เขาไม่เห็นเราไงรอบแรกอะ เดี๋ยวเขาก็เดินกลับมาเอ๊ะกลับมาดูอีกหน่อยดิเอ๊ะมันจะออกมาหรือเปล่าวะ เนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห มึงสบตากูเหรอฮะไอ้เหี้ยแจ็คมึงสบตากูใช่ไหม ฮะมึงสบตากูเหรอ หนึ่งบิตไม่มีนี่นะครับหนึ่งบิตไม่มีเสียงนะครับแต่ว่าแบนได้ ดูสายตาปีศาจอะ สายตาปีศาจอะ ดูไว้ ปั๊ม แล้วก็เฮ้ยกูเจอ
ไอ้กูเจอตัวกู
เนี่ยตามสเต็ป เอ๊ะ มันเห็นกูจริงๆใช่ปะ เออเห็นก็เห็น